ใครที่คิดว่าอายุจะเลข 5 แล้ว จะมีโอปป้าเป็นของตัวเองได้หรือเปล่านะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าความเป็นมาในการมีโอปป้าของเราเนี่ยเป็นยังไงถึงแม้ว่าเราจะอายุ จะเข้าใกล้จะเข้าเลข 5 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่อง Minimal Life กับนูรีนะคะ ชื่อนี้เนี่ยก็เป็นชื่อที่ตั้งนูรีเนี่ยก็เป็นชื่อที่ตั้งมาจากชื่อเล่นตอนสมัยเด็กๆของเราที่คุณพ่อคุณแม่เรียกนะคะ พอเอามาเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีแล้วเนี่ยมันก็เป็นความหมายที่ดีด้วยค่ะนูรีแปลว่าความสุขแปลว่า happiness นะคะ ก็เป็นคอนเซปต์ที่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มาผ่านมาชมช่องนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า อายุใกล้จะเข้าเลข 5 แล้ว อยากมีโอปป้าเป็นของตัวเองเป็นไปได้ไหม จะบอกว่าเรื่องราวของนูรีนะคะ เป็นเรื่องที่ อาจจะเรียกได้ว่า ไม่ปกติเท่าไหร่ ไม่ธรรมดาเท่าไหร่นะคะจะเรียกว่าไม่ธรรมดาได้ไหม ไม่ปกติละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราได้ไปเจอใครคนหนึ่ง ซึ่ง ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะไปเจอเขาที่นั่น แล้วมันก็เกิด ความสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะคะ จุดเริ่มต้นของนูรีเองเนี่ยก็ได้ไปเจอโอปป้า ซึ่งเป็นแฟนปัจจุบันนี้นะคะ เจอผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนฝึกภาษาแล้วก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ก็ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้ตั้งใจ คือจุดประสงค์แรกของเราที่เข้าไป โหลดแอปนี้มาเนี่ยก็เพื่อจะใช้งาน เพื่อที่จะได้เรียนภาษา เพื่อที่จะได้คุยกับเจ้าของภาษาโดยตรงนะคะ เพราะเท่าที่เรารู้มาเนี่ยก็คือ แอปนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ย ได้สนทนากับเจ้าของภาษาโดยที่เราก็อาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงๆ หรือว่า จะต้องเดินทางไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้มันมีการที่เราได้มีปฏิสัมพันธ์หรือมีแอปเนี่ย พอมีแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้สามารถที่จะ เรียนรู้ประสบการณ์และในขณะเดียวกันเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละชนชาติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเขาจะ สามารถที่จะเรียนได้ทุกภาษานะคะ ภาษาอะไรก็ตามบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็จะมีคนหลายเชื้อชาติเนี่ยเข้ามาเป็น member นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นเพื่อนกันได้ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในแอปเนี่ยอย่างที่บอกคือทุกคนเนี่ยเขาก็จะ ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ในหน้า เขาเรียกในหน้า wall ของตัวเองคล้ายๆกับเรามีแอปพลิเคชัน แชทเนี่ยนะคะมันก็จะมีหน้า wall ของตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถโพสต์รายละเอียดของตัวเองไปได้นะคะว่าเราชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ทำงานอะไรเป็นคน type แบบไหนนะคะใครเคยทำนะคะเขาเรียกว่าแบบทดสอบ MBTI นะคะเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพของเรานะคะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะทีเนี้ยเราก็ลงไปในรายละเอียดนั้นนะคะ ก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าอยากเรียนรู้สมมุติว่าเราเนี่ย ไม่ต้องสมมุติสิเราเป็นคนไทยเราก็อยากเรียนรู้ภาษาอื่นใช่ไหมคะสมมุติว่าเราอยากเรียนรู้ภาษาเกาหลีอย่างเงี้ยก็สามารถจะไปเลือกได้แล้วว่า ฉันอยากเรียนภาษาเกาหลีฉันสนใจภาษาเกาหลีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จปุ๊บก็จะมีเพื่อนเกาหลีคนเกาหลีที่อยากเรียนภาษาไทยเหมือนกันเขาก็จะแอดมาหรือบางทีก็อาจจะคุยกันโต้ตอบกันใน โพสต์ที่เราลงไปนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราลงโพสต์ไปมันก็จะเป็นโพสต์เกี่ยวกับ เรื่องราวในประเทศของเราสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าวัฒนธรรมอะไรที่คนที่เขาอยากรู้เนี่ยเขาก็จะได้มาศึกษาตรงนั้นนะคะ และทีนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าเจอก็ได้ไปเจอโอป้าในนั้นนะคะตอนแรกเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะคะโอป้าก็คือเป็นเพื่อนที่มาแอดแล้วก็ ไปกดไลค์กดอะไรในรูปของแต่ละคนที่โพสต์กันแค่นั้นเองนะคะแล้วอยู่มาวันนึงเนี่ยเขาก็ทักเข้ามาใน inbox เขาก็ทักเข้ามาใน inbox เขาก็ทักมาว่า you มี KakaoTalk หรือเปล่าฉันขอ KakaoTalk Account ID ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบว่างงเอ๊ะ ก็มีเพื่อนในแอปพลิเคชันหลายคนใช่ไหมแต่ว่าคือคนนี้มาแล้วแบบ เออ ขอ KakaoTalk เลยอะไรเงี้ยเราก็งงนิดนึงแต่ก็ อ่ะ ก็คงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าหนึ่งก็คือ Kakao เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ไม่เคยได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เท่าที่รู้มาเนี่ย ถ้าเราไป add คนเกาหลีอะแล้วคนเกาหลีเขายังไม่ได้ add เรามาเนี่ยเรายังจะคุยไม่ได้ยังจะใช้ไม่ได้มันต้องเป็นคนที่ฝั่งเกาหลีเป็นคน add มาก่อนเนาะทีนี้เขาก็เป็นคน add มาเราก็ให้ ID ไปเขาก็ add มาพอ add มาเราก็เริ่มคุยกันแล้วก็ หลังจากที่คุยกันแบบเท็กซ์คุยกันได้สักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็เริ่มแบบ โทรมาแล้วก็เปิดกล้องนะคะก็คุยเปิดกล้องกันก็เลยแบบ คนนี้ก็ดูเปิดเผยดีเนาะแล้วพอคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ได้รู้ว่า เขาก็อายุ เลข5 5กว่าๆแล้วนะคะแล้วก็ อ๋อในจริงๆแล้วในแอปอาจจะบอกอยู่ว่าอายุเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยโอปป้าก็มีเฟกอายุไว้เหมือนกันนะว่าใส่อายุว่า49อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็อายุเท่าเราเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไร แล้วทีเนี้ย พอคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้แบบ เข้าใจในหลายๆเรื่องของกันและกันแล้วก็ได้เปิดใจคุยกันเนาะว่าชีวิตที่ผ่านมาเราเป็นยังไงแล้วก็บังเอิญมากก็เราก็เล่าเรื่องของเราก่อน ว่า ชีวิตที่ผ่านมาเราเป็นแบบนี้นะเราอยู่มาโสดเพราะว่าเราเคยหย่าร้างมาก่อนนะเราเคยเจอเรื่องราวที่มัน sabotage เรื่องราวที่มันร้าวรานในใจมาก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ไม่ได้แบบ worry อะไรเรื่องนั้นแล้วเพราะฉันเนี่ยโอเคกับชีวิตมากฉันหายดีฉันไม่ได้แบบ จะต้องมานั่งเศร้าจมทุกข์หรือหาใครเข้ามาเพื่อที่จะมาเยียวยาฉันแต่ว่าฉันใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครหรือไม่มีใคร ฉันเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน ภาษาเนี่ยก็เพราะฉันอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเรียนภาษา อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ connect กับผู้คน เพราะว่าการที่เรา พูดคุยได้หลายๆภาษามันก็คือการสร้าง connection ที่ดีแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ในหลายๆแง่มุมเป็นการเปิดโลกไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองคิดเท่านั้นเองนะคะแล้วทีเนี้ยพอคุยคุยคุยกันไปเราก็เริ่มแบบว่าก็เลยถามโอป้าว่าโอป้าทำไมโอป้าถึงได้ อยู่ๆก็แบบตัดสินใจปุบปับทักมาเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาถูกชะตา เราจากที่เขาแบบดูโปรไฟล์เราแล้วก็อ่านอะไรหลายๆอย่างที่เราโพสต์เนี่ยคือมันเหมือนกับว่า เขาก็อยากรู้จักมากขึ้นแล้วเขาก็ไม่อยากแบบตอนแรกเขาก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะถ้าทักไปแบบ ชีจะแบบว่าตอบฉันหรือเปล่าชีจะหาว่าฉันแบบ อะไรอย่างนี้ไหมจู่โจมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ หลังจากที่เขาแบบคิดตกผลึกเขาก็บอกว่าคิดถ้าคิดแบบเนี้ยมันก็ได้แค่คิดเพราะฉะนั้นก็ทักไปเลยดีกว่าเธอจะให้ ID ให้อะไรติดต่อไม่ให้ก็เป็นสิทธิ์ของเธอแต่ว่าเรื่องของฉันคือฉันน่ะอยากจะติดต่อกับเธอฉันอยากจะทักเธอฉันอยากจะขอ คอนแทคเธอฉันก็ทำในส่วนของฉันเรียบร้อยแล้วนี่คือความคิดของผู้ชายเกาหลีนะเขาจะเป็นแบบนี้เราก็เลยแบบว่าโอเค แล้วหลังจากที่เราคุยกันได้ไม่นานนะคะโอป้าก็บอกว่า ฉันอยากมาเจอเธอ ฉันอยากมาเจอตัวจริงๆของเธอเราก็ตกใจมากว่าคุยกันได้ไม่นานแล้วเขาก็ตัดสินใจเลยว่าจะมาเจอ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่นานจริงๆค่ะไม่ถึงเดือนเขาก็ตัดสินใจบินมาที่นี่เลยบินมาแล้วก็มาเจอกันนะคะ เชื่อไหมคะว่าตอนแรกเราก็ก่อนที่เขาจะมาเราก็คิดนะว่า พอมาเจอตัวจริงๆกันแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือเราอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้อันนี้คือคิดแบบกลางๆไว้เราก็ไม่ได้คิด ในการที่ว่าจะต้องเข้าข้างตัวเองหรืออะไรนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะก็คือเราเป็นตัวของตัวเอง เราจะคิดเราจะพูดเราจะรู้สึกยังไงเนี่ย เราก็แสดงตัวตนที่เราเป็นออกไปนั่นคือสิ่งที่ ตัวเราเนี่ยคิดแบบนั้นนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้โอป้าเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่าฉันชอบผู้หญิงที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ทำอย่างที่ตัวเองต้องการอะไรแบบนั้นนะคะซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ถือว่า เราอาจจะ บังเอิญเจอกันแต่ว่าพอเราได้คุยกันเนี่ย มันเกิดจากความที่ วัยของเราก็ต่างก็เป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีการมานั่งแบบ ทำให้มันดูดีดูเฟกเดี๋ยวเขาจะไม่รักคิคุหน่อมแนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา คุยกับ ใครแล้วเราพยายามมองข้ามให้ลึก กว่าการที่ จะดูแค่รูปลักษณ์หน้าตาภายนอกนะคะหรือว่าสิ่งที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยแต่ให้เราดูจาก สิ่งที่เขาสื่อสารสิ่งที่เขาแสดงออก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูให้ลึกจากสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย เข้าใจชัดในตัวตนของคนคนนั้นมากกว่า ใช่ค่ะแล้วพอได้รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆได้มาเจอกันได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบรู้ได้เยอะขึ้นมากสังเกตนิสัยของแต่ละคนได้นะคะแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าง การแต่งตัวเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อถ้าเขาเป็นคนเนี้ยเป็นคนดูแลเรื่องการแต่งตัวมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคนคนนั้นจะต้องใช้แบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่นะคะ มันอยู่ที่ ความเรียบร้อยความสะอาดอะไรที่เลือกเข้ากับตัวเองได้นะคะบุคลิกภาพมันจะ ดึงเอาส่วนนั้นออกมาทำให้คนคนนั้นเนี่ยดูดีมากยิ่งกว่า การที่เขาจะใส่แบรนด์เนมทั้งตัวซึ่งโอปป้าไม่ได้เป็นคนที่ใช้แบรนด์เนมหัวจรดเท้าเลยนะคะแต่ว่า ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยเขาสอนมาให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดีมากจริงๆถึงแม้ว่าโอปป้าเนี่ยจะ50กว่าแล้วนะคะแต่โอปป้าก็ดูแลตัวเองดีมากๆแล้วหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็น traditional มันเป็น ways of life ที่คนเกาหลีเขา ส่งต่อกันมาเรื่อยๆนะแล้วเขาก็จะ รักษา เรื่องของความ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ของชาติเขาไว้อะซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่ดีๆหลายๆอย่างเนาะอ่ะโอเคกลับมาพูดถึงเรื่องว่าเนี่ยพอได้มาเจอกันจริงๆอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า บางครั้งเนี่ย เรื่องที่เราไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราเองเราต้องเตรียมพร้อมตัวเราเองในทุกเมื่อเพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ชีวิตจะพาเราไปเจออะไร ไปอยู่จุดไหน ไปพบกับใคร อย่างตัวเองเนี่ยก็คือหลังจากที่หย่ากับสามีมาได้ ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็มีคนคุยอยู่บ้าง แต่ว่าเราก็ค่อนข้างจะไม่ได้โฟกัสว่า จะต้อง เป็นยังไงแบบไหน เพราะว่าเราเลือกที่ว่าเราจะโฟกัสที่ตัวเองมากกว่า ดูแลตัวเองมากกว่านะคะ แล้วพอ คิดแบบว่าพอวันหนึ่งอะ อะไรที่มันใช่ มันจะลงตัวของมันเอง อะไรที่มันถูกที่ถูกเวลา มันจะเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปร้องขอมันอะไรเงี้ยนะคะ พอได้มาเจอกับโอปป้านะคะ ก็เลยรู้เลยว่า มันคือเรื่องที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ย โอ๊ย 50 แล้วจะมีใครมาชอบไหมหรืออะไรไหม จุดนี้นะคะก็คือไม่ต้องห่วงเลย เอาที่ ให้โฟกัสที่ตัวเราเองก่อนเสมอ โฟกัสที่ตัวเราเองก่อนเสมอ แล้วก็เป็นอย่างที่เราเป็น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดความคิดการกระทำนะคะ เรื่องของ physical body นะคะ เรื่องของ mindset นะคะ ทุกอย่างคือมันจะมาในเวลาที่มัน พอดีแล้วก็พร้อมแล้วก็ เหมาะสมกับเวลานั้นๆนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่คิดว่า ตัวเองอายุมากแล้ว และก็ เราจะเป็นไปได้ไหมนะที่เราจะเจอความรัก ดีๆสักคนหนึ่ง จะบอกว่าถ้าเราเริ่มที่เรารักตัวเองก่อนนะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ มันอาจจะพูดแล้วดูเหมือนโลกสวยนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันได้พิสูจน์มากับตัวเองแล้วนะคะ ว่าการที่เราดูแลตัวเองโฟกัสตัวเองก่อน แล้วก็มี mindset ที่ดีเนี่ย สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา ในชีวิตเรา ก็มาเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าพูดตะกุกตะกัก มากๆ อาจจะพูดไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะคะ ก็ยังไงก็ ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไป เล่าอะไรเยอะแยะมากมายขึ้นก็อาจจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าช่องนี้ก็เป็นช่องที่ ให้ สาระความรู้ความสุข แล้วก็แนวคิดอะไรที่มันอาจจะปรับใช้กับทุกคนได้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามถึงตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ